ทรงจำของเขาไง
พี่เบียร์บอกว่าเจ๊อยากได้ปลาวาฬไหมโอ้
โอ
พี่เบียร์บูจะให้ปลาวาฬจริงๆเหรอ
้ เจ๊มีคนถามเจ๊ว่าอยากได้ปลาวาฬไหมอ่ะ
ไม่อยากได้หรอก
<laughs>
บอกเอามาทำอะไรอะนะ
บ้านเราเลยเลือดหมดเลยเป็น
ใช่ไหมเจ๊คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องอะจ๊ะ
ไม่รู้อ้าว
เอาไม่รู้เจ๊ลองเดาสิลองลองเดาได้ไหม
หน้าใครเจ๊
บ้านเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
เจ๊หน้าใครอ่อนกว่ากัน
ใครแก่ใครแก่กว่ากัน
ทำไมมาพูดอย่างนี้ล่ะ
เจ๊บอกว่าใครแก่กว่ากัน
ใครแก่กว่ากันเจ๊
เออไม่มีใครแก่หรอกคนนี้ก็น่ารัก
โอ้
ใครเป็นพี่ใคร
เออ
โอ้ยน่ารักทั้งสองคนนั่น
เป็นพี่
โอ้ย
แหละ โอ้ไม่ต้องอายอย่างนี้หรอก
และแล้วเรียก
ชีวิตที่แท้จริง
เรียกยายต้อยได้ไหม
ไม่ต้องเรียกยายต้อยหรอก
เรียกพี่ได้ไหม
เออบ้านเราอุดมสมบูรณ์หมดเลย
หน้าเขาอ่อนอย่างนี้จะไปเรียกยายได้ยังไงอะ
นี่อุดมสมบูรณ์หมดนะ
เอ อ
อุดมสิอ้วนบักเลย
แล้วไปว่ากันทำไมอ้วนบ้าง มึงนะอ้วนนี่ควาย โอ้โหเรารู้จักควายหมด
อ่าวันนี้เจ๊เจ๊จ๋าเออเจ๊จำพี่สายลุงได้แล้วใช่ไหมคะเมื่อวานลุ้นตามเลยค่ะจำได้เป็นปกติแล้ว
เพลินเลย โอ้ไม่ได้ลุ้น
อุ้ยสวัสดีพี่
นะคะ
ตามแล้วโอ้ยไม่รู้เรารู้จักกันมาตั้งแต่วันเกิด
เจมอนี่
นี่ไงชัดไหมคะรู้จักกันมาตั้งแต่วันเกิดนะ
เอ้ยเนาะ พ่อแม่โอ้ยนี่แหละพระจัดสรรโดยอัตโนมัติ
เจ๊เขาจะพูดอย่างนั้นทำไม
อ้าว
หมดเลย
อ่ะ
ได้ยินอยู่นะ
ไม่ได้ยินอะไรล่ะ
ได้ยินว่าเจ๊บอกเจ๊
จะไปเลี้ยงทำไมอะควายนะ
เนาะ
อ้าว
เออ
เรารู้สันดานดีหมด
แต่เออ
ควายมันมีประโยชน์นะ
เออก็เธอมีประโยชน์เธอก็เอาไปเลี้ยงสิ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่เรานะไปวัดทั่วอาทิตย์พารู้เรื่องหมดใส่โลนะ
อ้าว ครับบอกว่าวันนี้สงสารพี่แจงได้ไงอ๋อหมายถึงเจ๊ต้อยใช่ไหมสงสารพี่แจงอ๋อ
เจ๊น่ารักมากเล ย ก็
ไม่ต้อง
อ๋อ
เนี่ยไปนั่ง
สงสารใครเราสงสารตัวเองเยอะๆ
<laughs>
บ้านเราก็หมดนะ
โอ้โหย
ขอบคุณเป็นน้องคนเล็กนะ
ใช่
ใช่ที่ไหนล่ะอีนี่มันเป็นน้องคนเล็ก
ใช่ สวัสดีคุณตากี
น้อง
เนี่
มึงมา
้
ยน้องคน
ชี้อะไรอย่างนี้นะ
ไอ้นี่มันเป็นน้องคนเล็ก
ก็น้องมึงอะมึงยังไม่รักเลย
โอ้โห โอ้ยใช่ที่ไหนมันไม่ใช่น้องหนู
เออกูรู้จริง
ไม่ใช่น้อง
เจ๊รู้จริง
อ๋อ อันนี้มันไม่รักน้องแล้วพี่ต้อยรักน้องไหม
รัก
เออ
เออ
คนนี้เขายังสันหน้าดีเลย
อืมอืม
ถูกเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกัน
ใช่ที่ไหน
ไปว่าเขาทำไม
แล้วมึงอะใช่ที่ไหนแล้วมาพูดมาบ้ามาบองเงี้ย
โอ้โห
อีบ้าอีบอ
โอ้ยเรื่องจริงเราพี่ศักดินนัดดาวัฒนาดาใน
นั่น
อุ๊ย
มโนอย่างนี้นะแต่ดูนะ
ยังไงก่อน
เอาตุ๊กตาออก
ด้านด้านไหนก็ได้นะลุงด้านไหนก็ได้
อ่าอย่างเงี้ยเออเข้าไปอย่างเงี้ย
แค่ที่คาดผมก็ใส่ไม่เป็น
โอ้โหไปว่าเขาทำไม
เออ
หน้าขัวมึงเหรอ
<laughs>
ไม่รู้เรารู้เรื่องกันนะ
อยู่ดีด้วยดี
เออ
พี่จอยเจ๊ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำหนึ่งทำไมพี่จอยชอบใส่ร้ายเจ๊อะ
ใส่ร้ายเรื่องอะไร
ใส่ไรใส่ความน่ะ
เออ
ใครว่าก็สับมันไปเลย
เออ
เออสับมันเลยเจ๊สับเออสับเออ
โอ้ นั่นน่ะ
โอ้ยจริงเลยนะแม่เขาดูถูกแล้ว
สับสับตัวเองนะน่ะ
แกอยู่ในโลกของแกแบบมีความสุขไม่ต้องคิดมากแบบคนปกติแบบพวกเราหุยจริงเลยอ่ะพี่มาดามนิตา
นะ เรื่องอะไรเรารู้เรื่อง
เขาไม่ต้องเครียด ไม่ต้องมารับรู้เวลาถูกคนด่า
ก็ใช่สิ
อารมณ์ดีป่ะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยบ้านเราอะ
เครียดไหม
แล้ว
อุ้ย
ดีใจที่เห็นป้าคิดถึงป้ามากๆเลยค่ะ
ใส่ลุงนะ
ฝากติดตามช่องป้ารัตนาชาแนลด้วยนะจ๊ะ
ไม่ต้องมาติดตามอย่างนี้หรอก
เอ้าเจ๊
โอ้ยกูฟังดูกูยัง
ให้เขามาติดตามเราสิ
จะอ้วกแตก
เจ๊อ้วกแตกไม่ได้
โอ้ยมึงเป็นใครเนี่ยมาบงการบ้านฉันเนี่ย
นี่ เจ๊ เนี่ย
เจ๊ต้อยเมื่อไหร่จะตอบให้ตรงคำถามครับ
ทำไมมันพูดขึ้นอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าเวลาพวกหนูถามไปเจ๊ตอบไม่เคยตรงคำถามเลยเขาสงสารพวกหนูอ่ะ
อุ๊ย เนี่ย
โอ้ยมันสงสารอะไรล่ะ
พี่จอย พี่จอยถามให้หน่อยเดี๋ยวคุณกีตาร์เขาให้ถามว่าฟันหน้าไปไหนหมดหนูไม่กล้าถามอ่ะ
อีกคนไร้ค่า
โอ้โหย โอ้โหย
มานั่งถามอย่างนี้เนาะ
โอ้โห
บ้านเรานะลูกพ่อแม่ที่สมบูรณ์
ย
ถามอยู่นั่นแหละ
เจ็บมากอ่ะ
พ่อแม่อยู่หมด
ไอ้หูย
โอ้โห
เอาโหย
เจ
เออคุณพูดอย่างนี้เนี่ยพระสงฆ์สอน
๊ ทำไมเจ๊
ไม่สบาย
อืม
เนี่ยแจงดูดินินทาตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่
เจ๊ มันใส่ร้ายเจ๊อะ
อืมเดี๋ยวก็เป็นจริงในชีวิต
เนาะ เจ๊จัดการมันเลยเจ๊จัดการมันเลย
อืม จัดการจะมาจัดการอะไรตัวเท่าลูกแมว
มันว่าเจ๊ มันว่าเจ๊
กูไม่ได้ลูกแมวหรอก
เออใช่
ลูกคน
โอ้โหย
เออใช่
ตอบทันควันเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
เออแต่รู้จริงไหมล่ะพ่อ
เออ
เออ
แม่เราเป็นยังไงดีเออ
พ่อแม่สมบูรณ์แบบเนอะ
เป็นคนใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่เหรอ
เออพ่อสารแม่จะอิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากันเต็มที่
เป็นเป็นคนเมื่อกี้เจ๊ว่าคนคนหนึ่งที่เขาเขามาถามคำถามเจ๊ว่าเขาไร้ค่า
ที่เขามาว่าเจ๊เมื่อกี้
จริง เขาว่าเหรอเขาไม่ได้ว่าเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้ว่าเออขอโทษ
คุณชินาวีถามว่าเมื่อคืนนานไหมครับกว่าจะจำพี่ใส่ลุงได้พี่จอย พอพอ พอลงไลฟ์ปุ๊บก็จำได้เลยนะคะไม่ไม่ไม่นานค่ะลงไลฟ์ปุ๊บก็จำได้เลยนะ
เดือนหน้าพาป้าไปงานโคมไฟด้วยนะครับ
เออมึงไม่ต้องพากูไปไหนหรอก ป้าอย่างมึงเหรอป้าจะให้ไปอ่ะ
ตาฟู